ย้ำกันอีกรอบนะคะ
ว้าว
เราไม่อยากให้คุณพลาดกันนะคะมาร่วมฉลองความสุขกับ
ครับ
สิบ ปีรายการ Nine Entertain กันนะคะ กับรายกับกิจกรรม Nine Entertain Birthday Festival Presented by เอ เจ นั่นเองนะคะ วันเสาร์นี้แล้วนะคะ ที่ลานพาร์คพารากอนค่ะ
เที่ยงตรงเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับบอกเลยว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่มีเหล่านักร้องนักแสดงแล้วก็ดาราเป็นร้อยชีวิตมารวมกันในงานนะครับ
ค่ะ เยอะมากอืม
อย่างนักร้องเนี่ยคุณผู้ชมครับเราบอกอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีการแบ่งค่ายไม่มีแบ่งสังกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือเหล่าเดอะสตาร์ครับมีใครมาบ้างโดมฮั่นแกงส้มแกรนแล้วก็นทเจอกันแน่นอน
พูดถึง The Star นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีบรรยากาศการซักซ้อมของสอง The Star ขาแดนซ์นะคะฮั่นกับน้องแกรนนะคะ
ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้เรียกน้ำย่อยกันก่อนด้วยค่ะ
เดอะสตาร์ขาแดนซ์ต่างรุ่นหนุ่มฮั่นอิสริยาและสาวแกรนพันวรสรวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่อโชว์สุดพิเศษในงาน Nine Entertain Birthday Festival Presented by เอ เจ โดยงานนี้ทั้งคู่ก็นำเอาเพลงรักจับใจของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์มารีมิกซ์ใหม่ให้มันยิ่งขึ้น พร้อมท่าเต้นสุดเร่าร้อนที่การันตีว่าต้องทำให้เวทีสั่นสะเทือนแน่นอนค่ะ
ก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับ รับรองว่าไม่มีแบบผ่อนแรงแน่นอน ระหว่างเจอกันบนเวทีอะไรเงี้ยครับ ขนาดซ้อมก็นะ จริงไหม <laughs> ตื่นเต้นครับยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะขึ้นมากี่เวทีกี่เวทีมันก็ยังเป็นความตื่นเต้นอยู่เสมอเสมอและยิ่งเป็นตอนนี้เป็นเวที Nine Entertain ด้วยก็ผมก็อยากจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดครับ
แหมขนาดซ้อมยังเป๊ะเวอร์ขนาดนี้รับรองว่าวันจริงจะต้องสนุกสุดเหวี่ยงอย่างแน่นอน แถมไม่ได้มีแค่สาวแกรนและหนุ่มฮั่นเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกสองหนุ่มหนึ่งสาวจากเวทีเดอะสตาร์ทั้งโดมแก่งส้มและสาวนทมาร่วมโชว์บนเวทีอีกด้วย ใครที่ไม่อยากพลาดไปเจอกันได้ในงานฉลองครบรอบ สิบ ปี Nine Entertain วันเสาร์นี้ ที่ลานพักพารากอนตั้งแต่เที่ยงวันยันสี่ทุ่มเลยค่ะ
ศิลปินเขาซ้อมกันแล้วนะ พวกเราก็ต้องซ้อมเหมือนกัน
ครับ
คุณผู้ชมก็ต้องซ้อมเต้นอยู่ที่บ้านได้นะคะ
ถูกต้อง
วันงานนะคะ วันที่แปดเนี่ยจะได้ไปสนุกกันเต็มที่แน่นอนนะคะ